สวัสดีครับ ผมนายSANTIPHAP MASA เป็นครูสอนสาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิทยาลัยการอาชีพปัตตานีครับ การจัดการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับ Gamification ก็คือการจัดการเรียนรู้แบบปฏิสัมพันธ์บน PowerPoint ด้วย ClassPoint Gamification เกี่ยวข้องกับ ClassPoint ยังไง มารับชมได้ครับ
ClassPoint เป็น add-in บนโปรแกรม PowerPoint ที่สร้างขึ้นมา เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนด้วย PowerPoint มีประสิทธิภาพมากขึ้น โปรแกรม ClassPoint เป็นเครื่องมือการสอนแบบโต้ตอบที่ใช้กับ PowerPoint โดยตรง ซึ่งแปลงงานนำเสนอการสอนที่ออกแบบไว้ให้มีคุณสมบัติเด่น 3 ประการคือ 1. มีเครื่องมือที่สามารถขีดเขียนบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือหน้าจอสัมผัสต่างๆ เพื่ออธิบายข้อมูลบนสไลด์และสามารถเพิ่มสไลด์ได้อย่างไม่จำกัด 2. ผู้เรียนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมผ่าน QR Code บนสไลด์อย่างอัตโนมัติ 3. ผู้เรียนสามารถโต้ตอบบนสไลด์ของผู้สอนได้ ด้วยเครื่องมือ Multiple Choice Short Answer Word Cloud Image Upload Slide Drawing และอื่นๆ อีกมากมาย โดยการส่งคำตอบให้เห็นทันทีทันใด ทั้งผู้สอนและผู้เรียน
สำหรับ Gamification บน ClassPoint นั้น ClassPoint จะมีเมนูตั้งค่าโหมด Gamification โดยสามารถตั้งค่าการสะสมดาวและระดับคะแนนในแต่ละกิจกรรมได้ถึง 10 ระดับ ซึ่งแต่ละระดับนั้น ClassPoint ได้กำหนดระดับคะแนนเป็นค่าเริ่มต้นไว้ดังรูป ทั้งนี้ครูผู้สอนสามารถปรับค่าคะแนนในแต่ละระดับได้ตามต้องการ
คุณยังสามารถเพิ่มรูปแบบการให้คะแนนด้วยกลไกเกมเข้าไปในงานนำเสนอ โดยสามารถทำได้ทั้งการให้ดาว ลบดาว และแสดงการจัดลำดับการเรียนรู้ของพวกเขา แน่นอนว่าคุณคือผู้กำหนดการให้คะแนนด้วยตัวเอง เมื่อนักเรียนได้รับดาว พวกเขาจะสามารถ level up และปลดล็อกตราสัญลักษณ์ประจำตัว ซึ่งทั้งหมดจะถูกบันทึกไว้ใน Leaderboard แบบไม่มีวันหมดอายุ คุณสามารถให้คะแนนได้อย่างเป็นอิสระในทุกๆ กิจกรรมหรือการมีส่วนร่วมในชั้นเรียน มากระตุ้นการเรียนรู้ของนักเรียนด้วย ClassPoint กัน
เมื่อครูผู้สอนได้เปิดใช้งาน ClassPoint สำหรับการเรียนการสอนด้วย PowerPoint แล้วนั้น ผู้เรียนจะเห็นสไลด์บนโทรศัพท์มือถือของตนเอง เช่นเดียวกับบนหน้าจอของครูผู้สอนทุกประการ และเมื่อครูผู้สอนได้เปิดปุ่มการรับคำตอบด้วยเครื่องมือ รูปแบบต่างๆ ผู้เรียนสามารถตอบคำถามและกดปุ่มส่ง เพื่อส่งคำตอบได้ทันที คำตอบที่ผู้เรียนตอบไว้ จะปรากฏบนโทรศัพท์มือถือของตนเอง และบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของครูผู้สอนทันทีด้วย ครูผู้สอนจะทำการตรวจคำตอบและกดดาว เพื่อให้คะแนนแก่ผู้เรียนที่ตอบคำถามถูกต้อง และจะทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสิ้นสุดการสอน ผู้เรียนจะเห็นดาวและระดับคะแนนของตนเองเป็นระยะเป็นระยะ ครูผู้สอน สามารถแสดงสรุปผลคะแนนของผู้เรียนทั้งกลุ่มได้ โดย ClassPoint จะแสดงจำนวนคะแนนที่ได้และระดับคะแนน ว่าอยู่ในระดับใด ซึ่งครูผู้สอนสามารถบันทึกคะแนนลงเพิ่มบนสไลด์ที่สอนได้ด้วยทันที นอกจากนี้ ClassPoint ยังมีเครื่องมืออื่น ๆ อีกมากมายสำหรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้กลไกเกม เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีในชั้นเรียน ดังนั้น Gamification บน ClassPoint จะช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับ PowerPoint ที่จะมาเสริมสร้างการมีส่วนร่วมและแรงจูงใจให้กับผู้เรียน ด้วยการให้ดาว ระบบคะแนน และการจัดอันดับ ซึ่งครูผู้สอนสามารถประเมิน และกระตุ้นหรือส่งเสริมความก้าวหน้าของผู้เรียนเชิงบวกได้
ผลลัพธ์การเรียนรู้จากการจัดการเรียนรู้แบบปฏิสัมพันธ์บน PowerPoint ด้วย ClassPoint ของนักศึกษา ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ส่วนมากนักศึกษาจะผ่านเกณฑ์ที่กำหนดไว้ทุกหน่วยการเรียน และมีคะแนนใกล้เคียงกันในแต่ละหน่วยของนักศึกษาแต่ละคน เมื่อเปรียบเทียบผลลัพธ์การเรียนรู้ระหว่างการจัดการเรียนรู้แบบเดิม ในปีการศึกษา 2564 กับการจัดการเรียนรู้แบบปฏิสัมพันธ์บน PowerPoint ด้วย ClassPoint ในปีการศึกษา 2565 จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนว่าทุกหน่วยการเรียนรู้ที่จัดการเรียนรู้แบบปฏิสัมพันธ์บน PowerPoint ด้วย ClassPoint จะมีคะแนนเฉลี่ยมากกว่าการจัดการเรียนรู้แบบเดิม